สวัสดีค่ะ ลูกค้ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันนี้อ้อยจะพาลูกค้ามาชมรถประกอบนะคะ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า กับรถ สิบสอง ล้อคันนี้เลยค่ะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะเป็นซีรีส์เจ็ดนะคะ เครื่อง สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าจอดรอลูกค้าอยู่ที่ ยู เอส หนองแคนะคะ ลูกค้าจังหวัดสระบุรีนะคะ ลูกค้าสนใจมาทดลองขับได้นะคะ รถคันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าขับได้นะคะ ตอนนี้กำลังขับโชว์อยู่นะคะ คัสซีรถคันนี้นะคะ ยาวประมาณ เก้าเมตรแปดสิบ นะคะ ออยวัดจากหลังหัวเก๋งนะคะ ลูกค้า สวยมากค่ะ ลูกค้าคันนี้ หัวคันนี้นะคะมาด้วยกันสองสีนะคะเป็นสีเขียวแล้วก็สีส้มสดนะคะ ลูกค้า ท้ายคลิปนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ ยู เอส Group ด้วยนะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ คัสซีสวยนะคะ ลูกค้า คัสซียาวประมาณ เก้าเมตรแปดสิบ นะคะ วัดจากหลังเก๋งนะคะ คัสซีสวย เครื่องสวย หัวสวยนะคะ ลูกค้า ประกอบเดิมๆนะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า รถสวยๆแบบนี้ฝากลูกค้าติดตามกับ ยู เอส Group ด้วยนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ